ข่าวดีดวงD ค่ะ วันนี้นะคะเป็นดวงประจำเดือนตุลาคมของ4ราศีค่ะ ที่ดวงกำลังจะได้เป็นคุณนายจะมีราศีอะไรบ้างมาดูเลยคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของอาจารย์ไวท์เปิดดวงหมอดูโอปป้านะคะ4ราศีนี้ ราศีกันย์ ราศีธนู ราศีมิถุน และราศีพฤษภนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยสุดๆไปเลย เพราะว่าตอนนี้คุณได้ผ่านจุดต่ำสุดของชีวิตมาแล้ว จุดต่ำสุดของชีวิต จุดต่ำสุดของเดือนนี้เลย หลังจากนี้เนี่ยดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันครั้งใหญ่ ดวงเนี่ยกลับมาพุ่งทะยานขึ้น ดวงดีมากขึ้น อะไรที่ร้ายๆอะค่ะ ได้ผ่านพ้นไปแล้วเคราะห์กรรมต่างๆที่จะต้องเผชิญเนี่ยได้ผ่านพ้นไปหมดแล้ว หลังจากนี้ดวงพุ่งทะยานก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ คุณมีโอกาสได้เป็นคุณนาย ถ้าเป็นผู้ชายก็ได้เป็นคุณชายเนาะ เป็นคุณนาย เป็นคุณชาย งานดีค่ะ เงินก็เข้ารัวๆ เข้าแบบสุดปังเลย แสดงว่าทั้งงานดีเงินดี ใครนะคะ ที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายังไม่ได้งานเลย กำลังจะได้งานนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ดี งานที่ตอบโจทย์ งานที่ตรงใจด้วยนอกจากนี้ นอกจากที่งานดีแล้ว เงินดีแล้ว ผู้ใหญ่ก็ยังเมตตาอีกต่างหาก พอช่วงเข้าเดือนตุลาคมนี้นะคะ บุญเนี่ยจะหนุนนำคุณ ทำให้คุณเนี่ยได้รับโชคใหญ่ด้วย มันจะดีทุกด้านอะไรขนาดนั้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าการที่ดวงดีทุกด้านขนาดนี้ไปแล้ว เพราะว่าคุณได้ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วยังไงล่ะคะ ก็คือได้รับโชคใหญ่ มีโอกาสทั้งเงิน มีโอกาสทั้งคู่ครอง ใครที่รู้สึกว่าความรักในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนคนมีคู่ลุ่มลุ่มดอนดอนเนอะอาจจะแบบไม่ค่อยได้สมหวังดังใจนะคะ หลังจากนี้ถ้าคุณผ่านจุดต่ำสุดตรงนั้นมาได้กับคู่ของคุณแล้วนั่นแหละค่ะคือคู่แท้ นั่นแหละค่ะคือคู่ของคุณ แต่ถ้าใครที่ต้องเลิกกันไปนะคะ ในเรื่องของคู่เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาใหม่เนาะ เป็นคนที่ใช่ที่ตรงใจกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ได้ของใหญ่แล้วก็ได้ของดีด้วยนะ โอเค ต่อไปค่ะเนี่ยแหละค่ะ ล่าสุดตรงนี้ก็คือมันคือการพลิกดวงขั้นสุดคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีหมดทุกด้านจริงหรอจริงค่ะ เพราะว่าคุณได้เผชิญในสิ่งที่มันแบบว่าไม่ดีมากๆมาแล้ว แน่นอนว่าถ้ามันไม่ดีมากๆมาขนาดนั้นเนี่ย หลังจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเองค่ะ หลังจากนี้นะคะ จากลูกหนี้จากคุณที่กลายเป็นแบบว่ามีลูกหนี้ตามท้าย ตอนนี้ก็จะได้พลิกเป็นเศรษฐีในเร็ววันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นดวงของทั้ง4ราศีนะคะ ในประจำเดือนตุลาคมนี้ ดวงจะได้เป็นคุณนาย ดวงที่จะได้เป็นคุณชาย ดวงที่จะเปลี่ยนครั้งใหญ่นะคะ ผ่านจากจุดต่ำสุดไปเป็นดวงที่พุ่งทะยาน ดีกว่าเดิม ปังกว่าเดิมค่ะ เน้นย้ำนะคะ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายของอาจารย์ไวท์เปิดดวงหมอดูโอปป้านะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากพลิกดวงมากกว่านี้นะคะ อย่าลืมทำบุญ ไหนๆก็ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว ก็ทำบุญส่งท้าย ทำบุญส่งไปให้เขาหน่อยว่าโอเค หลังจากนี้นะ ไอสิ่งที่ร้ายๆที่เคยเผชิญแล้วเราเผชิญไปแล้วนะ ขอให้หมดสิ้นแล้วต่อกันนะ ตอนนี้เลยจะไม่มีอะไรมาทำให้เราดวงตกอีกแล้วนะคะ ลองไปทำบุญดู ลองดู สะเดาะคงสะเดาะเคราะห์อะไรนะคะทำได้ไม่เสียหลาย ลองดู และนี่ก็เป็นคำทำนายทั้งหมดค่ะ อย่าลืมติดตามดวงD แล้วก็ข่าวดีดวงD ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ